สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนู ต้มจืดหมูเด้งนะคะ วิธีทำเนี่ยไม่ยุ่งยากเลย แล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่กี่อย่างเอง แล้วก็คือ เราสามารถทำทานเองได้ที่บ้านนะคะ สบายๆเลย ก็ เดี๋ยวเราจะไปลอง ทำกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ก็อันนี้นะคะเราก็ ตั้งไฟนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะคะ ค่อนหม้อประมาณนี้นะคะ พอน้ำเดือดเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ จะใส่สามเกลอลงไปนะคะ ก็จะมีรากผักชี พริกไทยแล้วก็กระเทียมนะคะ ประมาณโขลกให้เข้ากันนะคะ ก็ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้หลังจากนั้นเราก็ตามต่อด้วยซุปก้อนหมูนะคะเมื่อกี้คือใครมีก็ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่นี้เราใส่เพื่อเพิ่มความหอมนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติด้วย คราวนี้เราก็รอให้เดือดนิดนึงนะคะ พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ คนนิดนึงนะคะ เพื่อเช็คดูว่า ซุปก้อนเนี่ยละลายดีแล้วหรือยัง พอเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะใส่หมูเด้งลงไป นะคะ ก็จะปั้นเป็นก้อนๆนะคะ ตามที่เราต้องการจะลูกเล็กลูกใหญ่ ยังไงก็ได้นะคะ ตามสไตล์ของเราเลยที่เราชอบนะคะ หรือใครจะเปลี่ยนหมูเป็นไก่ ก็ได้นะคะ ที่เราชอบอันนี้นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนตามแบบที่เราชอบได้เลย เดี๋ยวเรา ปั้นสักครู่หนึ่งนะ แล้วก็ ค่อยๆหย่อนลงไป เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคนนิดนึงนะคะ ถ้าเขาสุกแล้วเนี่ยเขาจะลอยขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ แบบตามในภาพนี้เลย หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ด้วยแครอทนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ แครอทเนี่ยเรา ต้องใส่ตอนนี้นะคะ เราไม่ใส่ตอนแรกเพราะว่ามันจะทำให้แบบพอต้มไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย แครอทมันจะเละนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดเขานิดนึง นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็รอให้เขาเดือดสักระยะหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ เห็ดหอมลงไปนะคะ เห็ดหอมนี่คือเราไปแช่น้ำก่อนนะคะ เราก็บีบน้ำออกแล้วก็หั่นครึ่งก็ได้นะคะ ใส่ลงไป หรือใครไม่มีไม่ใส่ก็ได้นะคะ โอเค พอเดือดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใส่เห็ดหิมะขาวลงไปนะคะ อันนี้ใครจะเปลี่ยนเป็นเห็ดเข็มทองหรือ เห็ดหิมะดำหรือเห็ดที่เราชอบก็ได้นะคะ ก็ ลองหาใส่กันดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ 1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะอีกเช่นกันนะคะ ประมาณนี้ โอเคนะคะ คราวนี้เราก็รอให้เขาเดือด สักระยะหนึ่ง ต่อด้วยผักกาดขาวค่ะ นะคะ ผักกาดขาวก็ประมาณ 1 ต้นเล็กนะคะ หั่นให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะ โอเคนะคะ ทานได้ประมาณ 1-2 ท่านเลยนะคะ ตรงนี้ โอเค เราก็จะกดๆเขาลงไปนะคะ พอกดลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็รอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ เห็นไหมทำไม่ยุ่งยากเลยเพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ เห็นไหมน่าทานมากๆเลย นะคะ ก็ยังไงเนี่ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ